มาค่ะพี่น้องเป็นจังใดแน่สำหรับมื้อคืนนี้นะคะก็ถือว่าเป็นวันสุดท้ายนะคะของการทำการแสดงสำหรับหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะพี่น้องเนาะนะคะสำหรับศิลปินหลายท่านหลายคนค่ะพี่น้องหลังจากที่ได้มีการปิดฤดูกาลไปนะคะก็นี่ล่ะสิพากันแยกย้ายกันไปกับพี่น้องบางคนก็นี่ล่ะไปหาครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็รอติดตามนะคะสำหรับหลังจากนี้นะคะว่าผู้ใดสิเป็นจังใดแน่ผู้ใดสิเฮ็ดอีหยังแน่เนาะพี่น้องเนาะก็ติดตามคือเก่านั่นล่ะนะคะ แล้วนี่ล่ะค่ะพี่น้องนะคะแอดมินได้เห็นในฝั่งของทางด้านตลกบอยเบิกบานนะคะ FC แฟนคลับหลายคนก็คือสิพากันรู้จักดี ตอนนี้ก็เป็นตลกนะคะประจำสาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะพี่น้องต้องบอกไว้เลยนะคะว่าบ่ว่าสิเล่นมุกใดออกมาค่ะพี่น้องโอ้โห FC แฟนคลับหลายคนนี้มีความสุขแฮงนะคะ เรียกได้ว่าได้เสียงหัวเราะทันทีนะคะคันทางด้านบอยเบิกบานเพิ่นได้เว้าวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะนะคะ แล้วนี่แหละค่ะพี่น้องสำหรับทางด้านบอยเบิกบานนะคะแอดมินได้เห็นเพิ่นได้มีการออกมาเคลื่อนไหวถึงทางด้านบอสโจยมนิลแบบนี้นะคะเชื่อว่าหลายคนนี่ต้องน้ำตาไหลอย่างแน่นอนนะคะเป็นหยังคือบอกว่าแบบนั้นเดี๋ยวสิอ่านสู่พี่น้องฟัง สำหรับทางด้านบอยเบิกบานเพิ่นบอกว่าพ่อนะคะผู้ที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกล กล้าเอิ้นได้ว่านักพัฒนา นักวิชาการด้านหมอลำผู้ต่อยอดให้กับวงการหมอลำยกระดับคำว่าหมอลำให้เป็นที่ยอมรับในผลงานจอแก้ว โดยใช้กระแสความนิยมไม่ใช่เงินตรา ให้เป็นที่ยอมรับในแวดวงวงการบันเทิง ทัศนคติที่ดีนะคะต่อหนุ่มโจยมนิลแต่ก่อนมาอยู่และหลังมาอยู่ในเครือข่ายสาวน้อย เปลี่ยนไปมากๆครับ ขอคารวะนะคะเป็นจังใดแน่ค่ะพี่น้อง หลังจากที่ทางด้านบอยเบิกบานนะคะเพื่อนได้มีการออกมาเคลื่อนไหวถึงบอสโจยมนิลแบบนี้ เรียกได้ว่า FC แฟนคลับหลายคนนี้ก็ถึงกับอึ้งนะคะทั้งอึ้งทั้งช็อกคุณละเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าแต่ละคำที่เพิ่นได้ใส่ขึ้นมานี่นะคะที่ได้เว้ากับบอสโจนี่โอ้โหแต่ละคำนี้เป็นคำที่เสือว่ามาจากความรู้สึกจริงๆค่ะพี่น้อง แล้วก็สำหรับคำคำนี้นะคะก็สมแล้วล่ะนะคะสมแล้วที่ได้ใส่กับบอสโจยมนิลเพราะว่าเพิ่นก็เป็นจังสันอีหลีเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิเป็นในเรื่องของผู้มีวิสัยทัศน์กว้างไกลค่ะพี่น้องเอิ้นว่าเป็นนักพัฒนานักวิชาการด้านหมอลำเลยก็ว่าได้ผู้ต่อยอดให้กับวงการหมอลำได้ยกระดับคำว่าหมอลำนี่เอิ้นว่าให้เป็นที่ยอมรับนะคะในผลงานจอแก้วเนาะพี่น้องเนาะหลังๆมานี่ค่ะพี่น้องนะคะตั้งแต่ที่เอิ้นว่าตั้งแต่อุ๋งอิ๋งเข้ามาแล้วก็บอสโจก็เอิ้นว่าพัฒนาวงขึ้นมาเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะก็ได้มีรายการ โทรทัศน์ทีวีนะคะหลายช่องค่ะพี่น้องพากันเอิ้นว่าติดต่อบอสโจมาเรื่อยๆเนาะพี่น้องหลายคนก็พากันรู้จักหมอลำขึ้น นะคะรู้จักหมอลำหลายขึ้นผ่านจอแก้ววันเถาะเนาะพี่น้องเนาะก็สำหรับบอสโจก็ถือว่าเป็นผู้ยกระดับหมอลำอีหลีวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วนี่นะคะพี่น้องโอ้โหแต่ละคำที่ ทางด้านบอยเบิกบานได้ใส่กับบอสโจนี่นะ บ่ว่าสิเป็นในเรื่องของที่ว่าเพิ่นทัศนคติดี แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ก็สำหรับทางด้านหนุ่มโจยมนิลนะคะ เพิ่นกะเก่งอีหลี วันเถาะเก่งอีหลีนะคะ เป็นคนที่เอิ้นว่าจั่งใดล่ะ แนมสอดวันเถาะ เทิงแนมสอด เทิงแบบเป็นกูรู เป็นครูนะคะ ในหลายๆด้านอีหลี บ่ว่าสิเป็น เอิ้นว่าผู้ชายคนนี้นี่ อยากจะทำอะไรนะคะ แล้วประสบความสำเร็จในทุกด้าน หมู่เจ้าลองเบิ่ง บ่ว่าสิเป็นเฮ็ดคลิปสั้นจั่งซี้ โอ้ย คนเบิ่งบักหลายหลายล้านพู้นละ เฮ็ดวงสองขึ้นมาเป็นจั่งใดคะพี่น้อง FC แฟนคลับหลายคนกะให้ความสนใจกันอย่างล้นหลาม วงหนึ่งตอนนี้กะ โอ้โห ไม่ธรรมดากันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ตอนนี้จะแฮ่งสิปล่อยหนังคายอ้อออกมานี่ โอ้ย เอิ้นว่าเป็นเงินเป็นทองเบิดค่ะพี่น้อง หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองหมดสำหรับผู้ชายคนนี้ เก่งจริงๆ เนาะพี่น้องเนาะนะคะ แล้วก็แอดมินได้เห็นอีกโพสต์นะคะ ของทางด้านบอยเบิกบานค่ะพี่น้องนะคะ ได้เห็นอีกโพสต์ของบอยเบิกบาน พอได้เห็นก็เรียกได้ว่า เป็นตาเหลือโตนนะคะ เป็นตาเหลือโตนเนาะพี่น้องเนาะนะคะ เป็นหยังคือบอกว่าแบบนั้น นี่แหละค่ะพี่น้องนะ สำหรับทางด้านบอยเบิกบานก่อนหน้านี้เพิ่นก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้ เพิ่นบอกว่าขอบคุณมาลัยออนไลน์นะคะ จากคุณแม่สมมุตินะครับ สมมุติว่ามีคนโอนมา แฮชแท็กมื้ออื่นปิดวง วงเงียบ มื้ออื่นปิดวงเงียบปี๊ดพะนะพี่น้อง เป็นจั่งใด แล้วก็ยังมีอีกโพสต์ค่ะพี่น้อง เพิ่นบอกว่า อยากให้ปิดวงบ่มีมาลัยคือเพิ่น วงการตลก พากันโอนสมทบมาให้ ส่งกำลังใจให้กันพะนะ น้ำตาสิไหล เบิ่งเอากันดีฮ้าย เป็นจั่งใดคะพี่น้อง นะคะ ยังมีอีกโพสต์เด้ ยังมีอีกโพสต์นะคะ เพิ่นก็บอกว่าเชื่อบ่ ข้อยบ่ได้มาลัยพอบาท แต่หลังจากโพสต์ไปตอนแลง พี่น้องทักมาขอเลขบัญชีเป็น 20 คน สาธุขอบคุณกำลังใจเด้อครับ นะคะ เป็นจั่งใดคะพี่น้อง นี่นะคะ เป็นจั่งใดนะคะ ก็ส่งกำลังใจกันไป วันเถาะเนาะพี่น้องเนาะ แอดมินได้เห็นแล้วก็สิน้ำตาไหลไปคือเพิ่น วันเถาะเนาะพี่น้องเนาะ ก็อย่างที่เฮาพากันได้เบิ่งคณะหมอลำมาเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนมากแล้ว มื้อปิดฤดูกาล ส่วนมากแล้วคนที่สิได้มาหลายๆนี่ก็สิเป็นศิลปินซะเป็นส่วนมาก อย่างที่เฮาพากันได้ทราบดีนั่นล่ะนะคะ สำหรับคณะหมอร้องหมอลำเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ก็ส่วนมากแล้วนี่คนที่สิได้มาลัยหลาย มาลัยล้นคอ ส่วนมากก็จะเป็นศิลปินซะเป็นส่วนมากเนาะพี่น้องเนาะ คันเว้าถึงว่าแดนเซอร์ คันเว้าถึงว่าตลกคอนวอย ได้บ่นะคะ ถือว่าโอกาสที่จะได้น้อยมากๆค่ะพี่น้องนะคะ เพราะว่าส่วนมากแล้วคนมักสิแบบเอิ้นว่าจั่งใดล่ะ ให้ความสนใจกับศิลปินมากกว่าเนาะพี่น้องเนาะ แล้วสำหรับในวันปิดฤดูกาลค่ะพี่น้องนะคะ นี่ล่ะ อย่างทางด้านบอยเบิกบานเพิ่นก็เป็นตลกนะคะ ประจำสาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวนะคะว่า เจ้าเชื่อข้อยบ่ วันปิดฤดูกาลข้อยบ่ได้มาลัยพอบาท เพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ แต่ว่าหลังจากที่เพิ่นได้มีการออกมาโพสต์แบบนี้นะคะ ก็ได้มี FC แฟนคลับหลายๆคนนะคะ พากัน ขอเลขบัญชีนะคะ อยากสิโอนให้จำนวนมากเนาะพี่น้องเนาะ เอาก็ดีใจนะคะ ดีใจนำเพิ่นทำเนาะพี่น้องเนาะนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นตลกที่สิว่าจั่งใดล่ะนะคะ ถือว่าเล่นได้ดีนะคะ ถือว่าเล่นได้ดีนะคะ แล้วสำหรับในฤดูกาลที่ผ่านมาค่ะพี่น้อง เฮาก็ได้เห็นได้เบิ่งมาตลอดเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าเป็นตลกที่เรียกได้ว่าสุดยอดนะคะ ถือว่าสุดยอดนะคะ แล้วก็พอได้ปิดฤดูกาลลงไปนะคะ เพิ่นก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวนะคะว่าบ่ได้มาลัยปิดวงพอบาท คือเงียบคักแท้จั่งซี้แหมนะคะ หลายคนได้เห็นกะเหลือโตน วันเถาะกะพากันแห่ขอเลขบัญชีกันรัวๆ เนาะพี่น้องเนาะนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติเรื่องธรรมดานะคะ สำหรับตลกค่ะพี่น้อง ถามว่าโอกาสที่สิได้มาลัยนะคะ ยากบ่ ยากค่ะพี่น้อง ยากอีหลีนะคะ กะสิว่าจั่งใดล่ะ ตามที่เฮาได้ไปพากันไปเบิ่งคณะหมอร้องหมอลำเนาะพี่น้องเนาะ แอดมินกะมีแต่ได้ยินแบบ FC แฟนคลับหลายคนพากันบอกว่าอยากไปเห็นศิลปิน อยากไปเบิ่งศิลปินคนนั้นคนนี้นะคะ กะบ่เคยได้แบบเห็นว่าอยากไปเบิ่งตลกผู้นั้นผู้นี้จั่งซี้แหม กะบ่ค่อยได้เห็นนะคะ เปรียบเสมือนเป็นทีมงานเบื้องหลังจั่งก็ได้ ก็ว่าได้ จั่งซั้นก็ว่าจั่งซั้นก็ได้ไปค่ะพี่น้อง ถือว่าเป็นทีมงานเบื้องหลังก็ว่าได้ ประมาณแบบเป็นอารมณ์คือจั่งแดนเซอร์ เป็นอารมณ์คือจั่งคอนวอยจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับแดนเซอร์นี่ วันปิดฤดูกาลนี่ แอดมินบ่เคยได้ยินค่ะพี่น้องว่า โอ้โห แดนเซอร์คนนี้ได้มาลัยล้นคอ ตลกคนนี้ได้มาลัยล้นคอ แอดมินบ่เคยได้ยินเนาะพี่น้องเนาะ กะสิว่าจั่งใดล่ะ เบิ่งกันไป เบิ่งแยงกันไปเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับนี่ล่ะทางคุณบอยเบิกบานค่ะพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะคะ ที่เรียกได้ว่าสุดยอดกันเลยทีเดียวว่า FC แฟนคลับนะคะ ของเครือสาวน้อยนี่บ่ถิ่มไผไว้ข้างหลังอย่างแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ เอานั่นแหละค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ก็ว่าสวัสดีค่ะ